เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ก็ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านสภาพดีเจ้าของมือเดียวครับ มือแรกเลย ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ แอร์เย็น ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ รถก็พร้อมใช้สมบูรณ์เลยครับ เครื่องดีครับเดินนิ่งปกติ ภายในสวยไม่มีแตกหักครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์ด้วย รถบ้านมือเดียวเจ้าของขายเองครับ สุดคุ้มเลย ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ อย่างคันนี้ครับถูกกว่าหน้าเต็นท์เจ้าของมือเดียวป้ายแดงครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปจะได้เด้งให้ท่านได้เป็นตัวเลือกกันนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งปกติครับ เป็น Honda Civic 1.6 นะครับ คันนี้ 1.6 EXI Dimension ครับ ราคา 78,000 บาทครับคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ภายในเดิมๆ สวยๆเดิมๆ เบาะสภาพดีนะครับ เบาะสะอาด เบาะผ้าทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า สีสันเดิมๆบางๆทั้งคันครับ ห้องเครื่องสะอาด ไม่มีรอยชนหนักด้วย สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ